โย
ไม่เล่นฝั่งไหนเนี่ย
นะ ผมก็รักทั้งสองข้างอะผมเล่นไม่ได้เวชเชียงดาวเป็นคนจัดเนาะเราจะ มาอันนี้มันไม่ได้ แล้ว ขอมงหน่อย ขอผ้าหน่อยนะ น้องกรรมการหน่อย ขอล่มบังอันนี้หน่อยดิ คู่ที่ทุก เดี๋ยวล่มบัง กล้องมาหน่อยนัดมา
ขอหน้าเหรอ
โอเค
นี่แหละมันเลย
เอาละครับผม พบคู่บิ๊กแมตช์แล้วครับผมโยงาช้างดำ เจอเทพโยนะครับ 10,000 บาทนะครับผมชิงเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับ ฝนก็มานะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับแล้วก็ นัดปั๊บกล้องหน่อยครับมันหมุนกล้องเนี่ยมันเวลามันหมุนกล้องไปมาเนี่ยมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่มันล็อกตายไง
ไม่ใช่พี่เนี่ยพี่นั่งตรงๆเลยเนี่ย นะครับไม่เป็นไร
บางทีมันจะหมุน
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยเลยอย่างเงี้ย
โอเคได้
พี่
ฝนก็ตกนะครับผม เชียร์ได้นะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับผม ดูโยงาช้างดำเสิร์ฟกันนะครับผม โอ้โห ผมดูว่าลักษณะนะครับชิงเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับ
มีเหี้ยมา200
จากไหน
แบงค์กินหัว
โยงาช้างดำลักษณะนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับผม โน่ดูขานอกตึมเลยนะครับดูนะครับลูกเสิร์ฟโยงาช้างดำนะครับไม่ใช่ว่าเนี่ยครับเปิดออกเต็มๆแต่ร่างกายแกไม่สมบูรณ์นะครับโอ้โห กรรมการครับผม กรรมการซ้ายขวาดูนะครับผม 0-1 มาหมดนะครับลูกนี้โยมาหมดนะครับขนาดลูกแปรยังแรงเลยนะครับผม ดูเวทนะครับว่าโยงาช้างดำจะเข้าพุทธบูชาหรือ สนามชนะลุงแสงได้หรือไม่นะครับ เดือนหน้านี่คิดว่าทีมงานเวทเชียงดาวนะครับโยงาช้างดำเจ้ารอดโจโคราชก็น่าจะไปอยู่ พร้อมป๋าเท่งนะฮะโอ้โหเอาละครับดูโยงาช้างดำเกี่ยวนะครับดูครับโอ้โหโอ้โห เนี่ยหัวลิงลมลพบุรีมาแล้วครับหัวภาษาเหนือก็หัววอกนะครับมาแล้วครับผม เนาะโอ้โห FC โยงาช้างดำเต็มแล้วครับมีประมาณ30,000 กว่าครับโอ้โห ไม่ได้ขยับเลยครับลื่นนะครับอันนี้ลื่นนะครับเอาไหม หลงเลยนะครับ ลูกเสิร์ฟโยงาช้างดำนี่มีพิษสงนะครับร้ายแรงเหมือนกัน โอ้โห ลูกเสิร์ฟนะครับมันลื่นหน่อยหนึ่ง ต่างคนต่างลื่นนะครับเกม13นะครับ เอาละครับ ล็อกได้แล้วครับผมตอนนี้ลากไปแล้วครับผม โอ้โหสุดยอดนะครับผมเทพโยทำได้ดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่หมูนะครับงานนี้นะครับเหนื่อยแล้วครับเทพโย ดูว่าจะผ่านได้ไหมโอ้โหนะครับเสิร์ฟโยงาช้างดำล็อกได้แล้วครับทำไงต่อโอ้ไม่ข้ามนะครับหยอดนะครับ ลื่นก็ลื่นเหมือนกันนะครับสนามอันเดียวกันนะครับผม ฝนตกนะครับผมอาจจะลูกทำอาจจะไม่เต็มร้อยดูโยงาช้างดำเกี่ยวนะครับโอ้โหได้โยนะครับโอ้โหได้เกี่ยวได้นะครับโยงาช้างดำปั๊บนะครับเรียบร้อยนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับเทพโยนะครับเนี่ยสมราคานะครับไม่ใช่ว่าเทพโยน้ำลายอย่างเดียวนะครับฝีมือด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้อง สายตะกร้อเชียงใหม่นะครับ อยากจะให้มีแมตช์นี้มานานโอ้โหลูกเสิร์ฟ3มิติโยงาช้างดำไม่ได้ตวงเลยนะครับไม่ได้ขยับเลยนะครับผม แอดมินก็พากไปให้มันสนุกมันด้วยนะครับ ตอนนี้ เทพโยเสิร์ฟครับ เอาไปแล้วครับโอ้โหโยล็อกทำไงครึ่งรอบมีไหม โอ้โหโอ้โห เล่นลูกหัวโมงข้ามเทพโยหมดสิทธิ์นะครับใช้มือรับเลย สนามรถไฟเชียงใหม่นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาที่เชียงใหม่นะครับ เวทเชียงดาวจัดให้นะครับผม แบบเม็ดมันๆนะครับโอ้โหปาดนรกไม่ได้กินโยแล้วครับโยเกียวนะครับทำไงโยทำไงโอ้โห เอาละครับเรียบร้อยนะครับ โอ้โหนะครับอันนี้โยยังไม่ได้ขึ้นนะครับโยยังไม่ได้ครึ่งรอบนรกเลยนะครับมีลูกเล่นหลากหลายนะครับลูกเตะโอเวอร์มาประมาณสัก2 ศอกนี้ชักขากลับได้นะครับฝั่งโน้นนะครับ ลองดูลูกเสิร์ฟนะโอ้โหสวนเลยนะครับโอ้โหดูความเหนียวของโยงาช้างดำครับโอ้โห หลงทางนะครับลูกหัวโมงนะครับสุดยอดนะครับผม คู่นี้สมราคานะครับ สมที่เรารอกันมานะครับผม เมื่อเช้าเป็นน้ำจิ้มนะครับอันนี้ มันลื่นนะครับเตะไม่ได้มันลื่นนะครับจริงมันครึ่งรอบได้ทั้งคู่เลยนะครับ ต่อ 5-4 แล้วนะครับ เวทเชียงดาวก็ได้ดูอย่างเดียวไม่กล้าอยู่ฝั่งไหนเลยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับวันนี้โอเวอร์ไปเป็นศอกเลยนะครับลูกนี้ทำได้ดีนะครับสำหรับเทพโยคัมภีร์ตะกร้อนะครับมือหนึ่งสาทรนะครับผม สิทธิ์สายห้าสิทธิ์สายห้าก็มาดูแลลูกพี่ครับเทพโย 1,300โอ้โห รับมา 1,300ก็จัดไปนะครับดูว่าโยงาช้างดำขนาดลื่นทำไงโอ้โหไม่ได้กินนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับเทพโยทำได้ดีครับสามารถเกี่ยวและข้ามไปเลยนะครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นคู่ที่สู้ได้อย่างดุเดือดนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เทพโยแล้วก็โยงาช้างดำนะครับผม5-6ครับผมเทพโยเป็นรอง1แต้มนะครับ ราคาเป็น 5-4เอาแล้วครับผมราคามาเสมอแล้วครับผมตอนนี้นะครับ6-6นะครับ เอาละครับ FC เทพโยก็ฝั่งนี้มีนะครับ เราเล่นเพื่อสุขภาพนะครับเราไม่เล่นการพนันครับโอ้โหลูกเสิร์ฟสามมิติแต่โยงาช้างดำยังรับได้เรียบร้อยนะครับลักษณะไม่เหลือนะครับ โอ้โห นะครับสุดยอดนะครับลูกหัวนะครับมงได้ทิศทางได้เลยนะครับผม ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับ น้องจะเกิดนะครับเราไม่สนใจนะครับแต่วันนี้เรามีแมตช์มันๆนะครับที่สนามรถไฟเชียงใหม่นะให้ท่าน รับชมกันนะครับ โอ้โหออกนะครับผม ลูกนี้ถึงกับร้องโอยเลยนะครับเทพโยนะครับ คัมภีร์ตะกร้อนะครับจากสนามสาทรนะครับมือหนึ่ง เอาละครับโยโอ้โห ลูกนี้ ไปไม่ทันเลยนะครับลูกนี้โยงาช้างดำเสิร์ฟปั่นไซนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ เสิร์ฟสุดๆนะครับ รักพี่เสียดายน้องนะครับเวทเชียงดาวเลยไม่อยู่ฝั่งไหนนะครับอยู่ตรงกลางนะครับ FC ทั้งสองฝั่งนะครับ ดูนะครับโอ้โหรับได้นะครับทำไงต่อเทพมงไปอย่างนี้โยงาช้างดำเกี่ยวโอ้โหลูกนี้เกี่ยวสวย ปั๊บว้ายโอ้โห เสียดาย พลาดเลย แต่แกมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับ โยจะขึ้นครึ่งรอบขึ้นอะไรมันจะลื่นนะครับมันรู้สึกว่าฝนมันตกเม็ดแรงมากนะครับดูนะครับผม ทาง FC ก็ไม่ยอมถอยกันเลยนะครับโอ้โห ดีครับผมสุดยอดนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ มีเกิดการแพ้ชนะเกิดขึ้นนะครับพรุ่งนี้อาจจะต่อที่สนามเคหะหนองหอยก็ได้ถ้าเทพโยยังไม่กลับนะครับ เราจะได้ดูแบบเต็มๆเลยฮะอันนี้มันเล่นแบบใช้เชิงไหวพริบโอ้โหยังเกี่ยวได้นะครับสนามลื่นโยดูแปรมาแรงด้วยโอ้โหไม่ข้ามผมรู้ว่าแกจะแปรมาแรงเนี่ยฮะ 9-7นะครับตอนนี้เทพโยคัมภีร์ตะกร้อนำนะครับผมเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยโอ้โห เอา โอ้โหเสิร์ฟสามมิตินะครับ ชวการเห็นไม่ได้นะครับเชียงราย ชวการเชียงรายนี่ FC โยนะครับนำลูกเสิร์ฟของเทพโยเนี่ย ไปดัดแปลงนะครับจนกินทั่วเชียงรายเลยครับโอ้โหโยเรียบร้อยนะครับลูกเสิร์ฟแกสุดยอดเลยครับ โอ้โหดูหลังรับหลังเท้านะครับ โอ้โหนี่นะครับดูหัวครับก็ยังมีนะครับ เทพก็คือเทพโอ้โหขอบคุณครับที่ รับชมและเชียร์นะครับเทพโยนะครับ เชียร์เทพโยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม แต้มเท่าไหร่ละ โอ้โห11-7โอ้รู้สึกว่าจะขาดนะครับ11-7นะครับเทพโยนำนะครับตอนนี้นะครับ แอดมินเวทเชียงดาวนะครับจำเป็นนะครับวันนี้ขออภัยโอ้โหลูกเสิร์ฟสามมิติโยงาช้างดำไม่ขยับ ดูนะครับวันนี้มาเปิดคัมภีร์ที่เชียงใหม่นะครับ โยงาช้างดำรับให้นะครับ โอ้ไม่ได้ขยับเลยนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยเทพโยของจริงนะครับ
มันลื่นมันลื่นครับมันลื่น
คัมภีร์ รับตะกร้อนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะฮะทุกท่านนะครับมันลื่นมากนะครับพอดีคนไหนเสิร์ฟคนนั้นก็น่าจะได้แต้มนะครับไม่งั้นก็อาจจะได้ล็อกกันนะครับ
เอาไงแก้ไหม จะแก้ไหมโย